มานะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนๆ เฟซบุ๊ก YouTube นะครับ เรากำลังจะถอยรถไปลองนะครับในรถ Toyota Vios นะครับ ตัวปี 07 น่าจะเป็นปี 07 นะเนี่ย นะครับปี 07 08 09 ประมาณนี้นะครับตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับ ตามข้อมูลท่านเจ้าของรถบอกกล่าวเราแจ้งกันมานะครับ แล้วคันนี้ไม่มีอาการไฟลุกเครื่องโชว์นะครับ รถคันนี้ไม่มีอาการไฟลุกเครื่องโชว์นะครับ บอกกันชัดๆบอกกันตรงๆตรงนี้เลยนะครับ แต่มีอาการนะครับแต่มีอาการเครื่องยนต์ วูบนะครับ เครื่องยนต์วูบเครื่องยนต์สะดุดนะครับในขณะ การขับขี่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันดูเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปลองในภาคสนามนะครับก่อนที่เราจะดำเนินการซ่อมนะครับ เราดูรอบนะครับ ดูรอบวิ่งขึ้นไปนะครับ อ๋อนี่นะครับเครื่องยนต์มีอาการสะดุดนะครับ เครื่องยนต์มีอาการสะดุดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับ นี่ครับมีอาการเด้านะครับ เด้ากระตุกกระตักกระตุกกระตักนะครับ เครื่องยนต์มีอาการเด้ากระตุกกระตักกระตุกกระตักนะครับ อัตราคันเร่งนะครับเหยียบคันเร่งไม่ขึ้นนะครับ เหยียบคันเร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับ บืนเต็มที่นะครับอยู่ที่ประมาณ100นะครับ นะครับแล้วก็เครื่องยนต์มีการเด้าตุกตักตุกตักตุกตักนะครับบูบเครื่องยนต์บูบนะครับ นะครับเบื้องต้นเราดูข้อมูลจาก เครื่องโปรแกรมสแกนนะครับ เครื่องโปรแกรมสแกนนะครับ เราก็พอจะรู้สาเหตุนะครับ เราจะพอจะรู้สาเหตุในค่า O2 นะครับคือค่าปริมาณการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ ที่ ระเบิดเผาไหม้จากภายในห้องเครื่องยนต์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามีการเผาไหม้สมบูรณ์หรือเปล่านะครับตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ ในรถ Toyota Vios นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ เรามาดูนะครับเรามาดูค่า O2 นะครับ ค่า O2 แบงค์หนึ่งนะครับนี่ครับ ติด-4นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับติด-4นะครับ นี่นะครับบางครั้งติด-7นะครับค่าที่ดีจะต้องเป็น0นะครับ ค่า O2 แบงค์หนึ่งนะครับค่าโวลต์นะครับ 0.85 นะครับ แบงค์2นะครับ 0.700 070 โวลต์นะครับ ไม่ทราบเห็นกันหรือเปล่านะครับ นี่นะครับค่า O2 นะครับค่า O2 นะครับบางครั้ง 0% นะครับนี่ครับ บางครั้ง นี่นะครับวิ่งไปวิ่งมานะครับ ตรงนี้นะครับเห็นที่มือผมหรือเปล่านะครับ บางครั้งบวกจุดนี่-2นะครับ -2.34 นะครับ ในขณะเดินเบานะครับ มีปริมาณการฉีดที่หนาผิดปกตินะครับนี่บวก2นะครับโอเคเราจะทำการแก้ไขนะครับแล้วก็จะมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งในอาการเร่งบูบนะครับ เร่งบูบเร่งกระตุกกระตักกระตุกกระตักนะครับโอเคสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนๆ Facebook YouTube นะครับ แฟนเพจทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามาดูกับ อาการนะครับของรถยนต์ โตโยต้า วีออสนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นปี 07 นะครับเป็นตัวน่าจะเป็นเจน 2 นะครับเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับประมาณนี้นะครับ อาการนะครับอาการเร่งวูบเครื่องยนต์สะดุดนะครับตามข้อมูลนะครับ เครื่องยนต์สะดุดในรอบที่ความเร็วที่ประมาณ 60-70 นะครับสะดุดตึ๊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 ดอย่างเงี้ยนะก็เร่งไม่ไปเลยนะครับเหยียบคันเร่งแทบไม่ขึ้นนะครับ อาการตามที่เจ้าของรถ แจ้งมาแล้วก็ทำการทดลองก่อนทำการแก้ไขนะครับ เบื้องต้นเราทำการตรวจสอบนะครับตรวจสอบก็เจอปัญหาหลายอย่างนะครับ รถคันนี้นะครับข้อมูลท่านเจ้าของรถแล้วก็ไปหาทำการแก้ไขมาหลายที่นะครับเบื้องต้นก็ ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับยังมีปัญหาอยู่ยังไม่ดีเท่าที่ควรประมาณนั้นนะครับ เรามาดู ในข้อมูลตัวแรกกันก่อนเอากล้องมาใกล้ๆหน่อย ข้อมูลตัวแรกนะครับ ขยับมาเลย นี่นะครับคอยนะครับ โอ้ คอยนะครับ สาเหตุนะครับสาเหตุเกิดจากคอยนะครับคอย ทำการกำเนิดสัญญาณจุดระเบิดน้อยนะครับ หลังจากที่เราใช้เครื่องทดสอบแล้วนะครับ สัญญาณการจุดระเบิดน้อยนะครับ การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ ค่า Data ตัวออกซิเจนเซนเซอร์ O2 นะครับ กลายเป็นบวกกลายเป็นลบนะครับเนื่องจากสัญญาณการจุดระเบิดของคอยน้อยเกินไปนะครับเนื่องจากคอย เสื่อมสภาพนะครับแต่รถสตาร์ทติดนะครับแต่รถสตาร์ทติด แต่เร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับเนื่องจาก สัญญาณการจุดระเบิดไฟน้อยนะครับนี่เราก็จะใส่ไปใหม่นะครับเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นคอยการจุดระเบิด แท้นะครับ ไฟ กระโดดแรงนะครับพร้อมกับเราจะทำการใส่ หัวเทียนใหม่นะครับ ในส่วนของหัวฉีดนะครับเราก็ทำการซ่อมใหม่นะครับ นำหัวฉีดมาทำการ ล้างเขม่านะครับ ต้มล้าง ตัวในชุดเข็มนะครับชุดเข็มของ การยก ของเข็มปลายหัวฉีดนะครับ พร้อมกับทำการเปลี่ยนชุดกรองใหม่เนื่องจากกรองใช้งานมานาน ฝุ่นเกิดอาการตันนะครับ โอเคเดี๋ยวเมื่อเสร็จเราก็จะ มาทำคลิปรายงานให้แฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปนะครับ เราขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราทำเสร็จเราก็จะไปลองให้ท่านผู้ชมได้ดู สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หัวฉีดโตโยต้าวีออสนะครับ เครื่องยนต์สะดุดเร่งวูบนะครับ รถไม่มีกำลังนะครับ เอามาดูครับปริมาณน้ำมันนะครับ เท่ากันหมดเลยนะครับ <coughs> หลังจากทำการ ซ่อมเปลี่ยนกงเปลี่ยนกรองต้มล้างอัลตราโซนิกนะครับ นี่กรองเดิมนะครับกรองเดิมนะครับกรองเดิมชุด โอลิงเดิมนะครับ ที่พังเสียหายนะครับ โอเคนะครับ ครับหัวฉีดโตโยต้าวีออสนะครับ มีอาการเครื่องสะดุดนะครับเร่งไม่ออกนะครับ ตอนนี้เรา ใช้เครื่องกระตุ้นนะครับ ทำการกระตุ้นนะครับพร้อม ต้มอัลตราโซนิกนะครับไปด้วยนะครับ ครับเราจะมา test หัวเทียนนะครับของรถวีออสนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์เร่งสะดุดเร่งวูบเมื่อรถไม่มีกำลังนะครับ เรามา test ดู นี่ครับเห็นไหมครับไฟกระโดดนะครับไฟไม่เสถียรนะครับ ครับไฟกระโดดนะครับ test หัวต่อไปนะครับ อีกตัวครับ ตัวนี้ก็ไฟกระโดดเหมือนกันนะครับ ไฟกระโดดนะครับ ไฟไม่เสถียรนะครับ หัวเทียนเสื่อมสภาพนะครับ เอาดู ตัวนี้ครับไฟกระโดดเหมือนกันนะครับ ไฟกระโดดนะครับ โอเค มาดูหัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ก็ไฟกระโดดนะครับกระโดดเป็นบางครั้งนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูหัวที่ดีนะครับ นี่หัวที่ดีนะครับนี่เป็นหัวของทางร้านนะครับ นี่ครับหัวที่ดีครับ ไฟไม่มีกระโดดนะครับไฟต่อเนื่องนะครับ โอเคครับ เอาครับเราเทสคอยนะครับ ของรถ วีออสนะครับ เครื่องยนต์สะดุดเร่งวูบนะครับ ก็ไม่มีกำลังนะครับ อันนี้คอยสูบที่หนึ่งนะครับมาลองเช็คดูนะครับ คือเครื่องเทสสัญญาณนะครับเห็นไหมครับไฟไม่ออกนะครับ คอยไม่ออกนะครับเดี๋ยวไปเทสตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวแรกอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดเครื่องนะครับเทสคอยนะครับ ไฟไม่ออกนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับแต่ไฟไม่ออกนะครับ โอเคเทสตัวต่อไปนะครับหัวที่สามนะครับ นะครับไฟก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ เครื่องเทสมีสัญญาณนะครับแต่ไฟไม่ออกนะครับ เรามาดูหัวสุดท้ายกันนะครับ หัวที่สี่นะครับ โอเคนะครับ ต่อเครื่องมือครับ ไฟก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ คอยตัวนี้เป็นคอยเทียมนะครับนี่ครับเป็นคอยเทียมนะครับ ดูเนื้องานครับ เป็นคอยเทียมเลียนแบบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอยแท้นะครับนี่คอยแท้นะครับ นี่คอยแท้ของโตโยต้าวีออสของแท้นะครับ เป็นคอยนอกนะครับ โอเคนะครับเสียบ หัวเทียนนะครับ สัญญาณครับ ป้อนเครื่องเทสครับ นะครับ ไฟออกแรงนะครับ ไฟจะต้องออกแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ สรุปพวกนี้เป็นคอยเทียมเลียนแบบนะครับ กระแสไม่ได้นะครับ นี่คอยแท้นะครับ โอเค
นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับในรถ โตโยต้านะครับ วีออสนะครับ ตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับ น่าจะเป็นเจน2นะครับ อาการเครื่องยนต์สะดุดนะครับเครื่องยนต์สะดุด เครื่องยนต์เร่งวูบนะครับ เร่งวูบรอบตกนะครับท่านี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองในภาคสนามนะครับ เพื่อทำการตรวจสอบ ดูนะครับเอาปิดเลยปิดเลย เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม อัตราการเร่งของเครื่องยนต์ขับปกตินะครับคันเร่งไหลลื่นนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีอาการสะดุดนะครับ การแก้ปัญหานะครับการแก้ปัญหาในรถ Toyota Vios นะครับซึ่ง FC ท่านผู้ใช้รถใช้ถนนติดต่อกันสอบถามกันเข้ามามากนะครับในส่วนของอาการเครื่องยนต์สะดุดเครื่องยนต์เร่งบูบนะครับเร่งไม่ค่อยไปคันเร่งไม่ตอบสนองนะครับมีกันกั้นมีกันกั้นกึกๆนะครับ ในส่วนของตัว วีออสตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับก็จะมี อุปกรณ์หลายอย่างหลายชิ้นส่วน ทำหน้าที่ทำในระบบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับดังนั้นในการซ่อมแซมจะต้องวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนนะครับอย่างเช่นรถคันนี้นะครับอย่างเช่นรถคันนี้ก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากท่านเจ้าของรถไปทำการแก้ไขมาหลายที่นะครับตอนนี้เราดำเนินการแก้ไขเสร็จไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องตัวหัวฉีดนะครับ เราจะต้องดำเนินการแก้ไขใหม่นะครับซ่อมแซมใหม่ทำการ แก้ไขในส่วนของตัวระบบการจ่ายน้ำมันนะครับให้หัวฉีด ฉีดเป็นฝอยฉีดน้ำมันสมบูรณ์ดียิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งในส่วนของตัว ปริมาณ ตัวปั๊มติ๊กแรงดันของน้ำมันเชื้อเพลิงต้องมีส่วนร่วมนะครับต้องมีส่วนร่วมแรงดันจะต้องคงที่นะครับ พร้อมกับการจุดระเบิดนะครับการจุดระเบิดของตัวอุปกรณ์ไฟของเครื่องยนต์การจุดระเบิดจะต้องสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับทุกส่วนจึงจะสมบูรณ์ไปในทิศทางเดียวกันเช่นกันเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลว่าเกิดจากปัญหาสิ่งใดนะครับ ก่อนที่เราจะดำเนินการแก้ไขในตอนที่แรกๆเราก็ทำการดำเนินการคลิปให้ดูแล้วนะครับว่า เกิดจากมันเร่งไม่ไปจริงๆนะครับตอนนี้เราดำเนินการเสร็จเราก็จะให้มาดูนะครับ คอมพิวเตอร์ออกจากโปรแกรมนะครับเดี๋ยวเราเข้าแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลในตัวของเครื่องยนต์นะครับนี่นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้คือเป็นค่านะครับเป็นค่าโวลต์นะครับเป็นค่าโวลต์ของเซ็นเซอร์ O2 bank 1 bank 2นะครับนี่ครับค่าโวลต์ปกตินะครับค่าโวลต์อยู่ที่ประมาณ 0.5 bank 1นะครับ 0.5 โวลต์ bank 2 0.70 โวลต์นะครับในส่วนของค่า ช็อตล่องนะครับ ค่าช็อตนะครับนี่นะครับเรียกว่าค่าช็อตตัวช็อต FT นะครับ FT 1นะครับก็จะลบอยู่ประมาณ 0.7 นะครับหรือบวกไม่เกิน 3.0 นะครับ ปกติแล้วเดิมๆนะครับเดิมๆก็จะประมาณ ลบบวกอยู่ที่ประมาณ7กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ 0.1 0.2 ถือว่าเป็นปกตินะครับ ค่าซอสค่าล่องนะครับค่าล่องนะลบอยู่ที่ประมาณ 3.2 นะครับค่าล่อนก็คือเป็นตัวค่า Data ตัวแบงค์2นะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นปกติหลังจากการที่ เครื่องยนต์เผาไหม้ออกมาแล้วก็จะกลายเป็นลบนะครับวัดปริมาณผลกลายเป็นลบนะครับลบ 3.2 นะครับถือว่าเป็นปกติในค่าการเดินเบาของเครื่องยนต์ วีออส นะครับตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับตัวเจน2นะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ค่าก็อยู่ประมาณนี้นะครับดูไปพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ การแก้ปัญหานะครับการแก้ปัญหาถ้าแก้ไม่ถูกจุดก็จะเป็นการ แก้ไขแบบเรื้อรังนะครับก็จะไม่จบไม่สิ้นไม่ซากนะครับดังนั้นในการแก้ไขจะต้องมีอุปกรณ์นะครับจะต้องมีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปทำการตรวจสอบวิเคราะห์หาสาเหตุนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ บุคคลนะครับบุคคลหรือช่างที่ดำเนินการตรวจสอบก็ต้อง มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการวิเคราะห์ หาสาเหตุปัญหาให้เจอด้วยนะครับ โอเคนะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับที่ร้านอู่ ป.เจริญยนต์2นะครับ0880350614 0844036814อู่ ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ